เพิ่นมีองุ่น องุ่น นี่องุ่นเด้ เพิ่งจะเห็นต้นองุ่นครั้งแรก <laughs> ดู 3 ปีว่าซั่น องุ่นเขียวเด้นี่ทุกคน โอ้ย ดกคักเด้อพี่น้อง เพีย ดกแฮง ดกแฮง ดกมากมาย โอ้ สะออน สะออน องุ่น องุ่น มาสวนจ้า มาสวนพี่คนไทยจ้า เบิ่ง เพีย กำลังสุกแดงๆ เพีย ดกคัก ผลไม้ราคาแพง หวานเจี๊ยบเลยจ้า พี่เกด ต้นทานตะวันเพิ่น ป๊าด บักเขือเทศเพิ่นเด้นี่ มันเลิศแท้ ดอกไม้ ดอกไม้ พืชผักเพิ่น สตรอเบอรี่ก็มี ป๊าด สวยงาม สวยงาม เบิ่ง เพิ่นสวนเพิ่นใหญ่เด้อ มีโต๊ะเก้าอี้นั่งพร้อม ฟักทองก็มี พี่น้อง ป๊าด อันมันสุกแล้วตัวนี้ เป็นหมากแล้ว เป็นหน่วยแล้วพี่น้อง ดู ดู ฟักทอง ฟักทอง หนึ่งอัน สองลูก สาม โอ้ เพิ่นก็ปลูกดีๆ นะ ก็นี่มาซื้อถั่ว ถั่วดำ บลูเบอร์รี่ อ๋อ มะเขือเทศ เบิ่ง เบิ่งมะเขือเทศเพิ่น ปลูกได้งามได้ดีแท้พี่น้อง เพีย โพดโพของเพิ่น สวนผักเพิ่นแหม เพิ่นเยี่ยวแล้วเมื่อกี้เนี่ย โอ้ย อันเดียว ต้นอันเนี้ยน่ะ ฉันมีอยู่บ้าน ฉันบ่กล้ากิน มันกินได้แม่นบ่ โอ้ เห็นอยู่อัน อยู่หลังอยู่ ฮะ แม่นบ่ บ่ เพราะว่ามื้อนั้น มื้ออันหมู่คนจีนไปน่ะแหม หมู่คนจีนเพิ่นนั่น เพิ่นว่ากินได้ เพิ่นเลยไปเก็บเอา อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
พวกพืช โลละ 800 ไปเลยพี่
ที่ กินได้ติ
ได้แล้วเนาะ
โอ้
ของเขาเลยมาขอ เขาเก็บของเจ้าของอีก 3 ปี 4 ปี
ซิมนี่เด้อจ้ะ มันสุกไปเลย กินได้ไปนี่
ได้แล้ว
โอ้ เจ้าก็สรรหาคักอะ โอ้ย
วิตามินซี พวกเป็นมะลงมะเร็งนี่เขากินดีได้นั่น
นี่ยังหนูต้อนรับแขกดีแท้ หือ
นี่มันสะแน่นคือหยังตัว
บ่ เจ้าบ่คาบเงินคาบทองมาให้พ่อแม่เจ้าหน่อยติ หือ
คาบมาแต่ขี้
ฮู้บ่ว่ามันขี้อยู่หม่องใด มีขี้อยู่หม่องใดมันไปเกียกอยู่หม่องนั้นเนาะ
โอ้ สร้างว่า ย้านคนอื่นมาอันนั้นซ้ำของเจ้าของติ บ่
ไปเกียกขี้
เบิ่งต้นฟักทองกัน
ไปเกียกขี้ พ่อกับแม่เพิ่นก็นั่งดมขี้กับลูก
อันนี้ต้นอีหยังเกาะ เพิ่นเอิ้นชื่อหยังเกาะ
ฮอปทุน
โอ้ เดี๋ยว
เออ